วันนี้อาจารย์พี่ใหญ่ก็จะมาสาธิตการทำข้าวมันไก่ทอดนะคะ
ฮะข้าวมันไก่ทอดฮะ
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ครับเนื้อไก่ที่จะใช้ก็คือจะเป็นสะโพกไก่เราก็จะเลาะกระดูกออกนะฮะชิ้นสะโพกเนี่ยชิ้นใหญ่มากเราก็แบ่งครึ่งได้ถ้าชิ้นใหญ่เกินไปเวลาเราชุบแป้งทอดแล้วเนี่ยมันอาจจะสุกช้าหรืออาจจะไม่สุกนะฮะ
ค่ะ
ครับผมต้องระวังตัวนี้ด้วยนะครับสะโพกไก่เนี่ยเขาจะมีไขมันแทรกอยู่ ไขมันแทรกอยู่แล้วมันก็จะทำให้เนื้อมันนุ่มนะครับในการหมักก่อนที่เราจะชุบแป้งเนี่ยเราจะต้องหมักก่อนนะฮะ
ค่ะ
หมักแล้วก็จะมีเครื่องปรุงที่ในการใช้หมักก็คือมีน้ำมันหอยนะครับ
ค่ะ
มีซีอิ๊วขาวนะฮะแล้วก็มี น้ำมันพืชนะฮะ การหมักก็หมักง่ายๆไก่ที่เตรียมมาวันนี้ก็ประมาณ1กิโลนะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ไก่1กิโลนะฮะ แล้วก็มี น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ หมักทิ้งไว้ อย่างน้อยที่สุดต้อง ครึ่งชั่วโมงนะฮะได้ ทางที่ดีควรที่จะหมักไว้ในตู้เย็นนะฮะเพื่อไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์มันเจริญเติบโตเพราะไก่นี่เป็นไก่สดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะในการหมักไก่เครื่องปรุงของการชุบแป้งทอด
ค่ะ
มีไข่ไก่มีเกล็ดขนมปัง นะฮะแล้วมีแป้งเราจะใช้อยู่แป้งอยู่3ชนิดแป้งข้าวเจ้าจะทำให้มีความกรอบแข็งแป้งสาลีจะให้มีความกรอบนุ่มแป้งมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้กรอบแข็งเหมือนกันนะฮะครับผมก่อนมากเลยน้ำจิ้มส่วนผสมเนี่ยเราจะใช้น้ำเชื่อมตัวนี้เนี่ยฮะเราจะเป็นน้ำเชื่อมใช้น้ำส้ม1ลิตรนะครับ
ค่ะ
น้ำตาลทราย1กิโลนะฮะแล้วก็เกลือป่นเศษ1/4ถ้วยตวงเอา3อย่างนี้ฮะรวมกัน แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายพอน้ำตาลละลายเสร็จเรายกตั้งไฟนะฮะต้องตั้งไฟให้เดือดพอเดือดเราก็ยกลงได้เลยแล้วอีกส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งข้าวโพดนะฮะ
ค่ะ
เริ่มต้นเลยเราจะใช้ น้ำเชื่อมที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งขึ้นตั้งเคี่ยวไฟเคี่ยวแล้วก็เราจะเติมพริกสับกระเทียมสับละเอียดเคี่ยวไปสักพักหนึ่งพอให้มันเริ่มเหนียวขึ้นมานิดเดียวพอนะฮะ เอาแป้งข้าวโพด ผสมกับน้ำหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยๆหยอดลงไป คนให้แป้งสุกอย่าให้เป็นก้อนนะฮะอย่าให้น้ำจิ้มเนี่ยเหนียวเกินไปนะครับให้เหนียวพอประมาณก็พอนะฮะ
ค่ะ
พริกทำ ไก่ชุบแป้งทอด วันนี้เราจะชุบแบบแห้งเราไม่ได้ผสมน้ำนะฮะแป้งเราจะไม่ผสมน้ำเราก็จะมี
ค่ะ
แป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยตวงนะครับเราก็จะใส่ในกระมังแค่ครึ่งถ้วยตวง นะฮะ แล้วก็จะมีแป้งสาลี เศษ1/4ถ้วยตวงนะครับฮะ แล้วก็จะมีแป้งมัน จะมีแป้งมัน2ช้อนโต๊ะนะครับ นี้เราก็จะคนให้เข้ากัน
ค่ะ
พอผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็พักไว้เราจะใช้เกล็ดขนมปังเกล็ดขนมปังเนี่ยเราจะเทใส่ถาดไว้นะครับเพื่อที่จะมาคลุกกับ ไก่ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไข่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องชุบไข่ก่อนเราก็จะต้องตอกไข่ นะฮะ ตอกไข่ ฮะ ตีพอแตกพอนะครับผมฮะ ตีพอแตกขั้นตอนในการชุบไข่ก็คือ เราจะ ใช้ชิ้นไก่เนี่ยฮะ คลุกกับแป้งก่อนนะครับ
ค่ะ
คลุกกับแป้งแห้งก่อนนะฮะ แล้วก็สลัดออกหน่อยนึงแล้วก็จะมาชุบที่ไข่นะครับ ชุบไข่พอชุบไข่เสร็จ เราก็จะชุบเกล็ดขนมปังนะฮะ ชุบเกล็ดขนมปังใครต้องการแป้งหนา เราสามารถชุบ2ครั้งได้ครับ เนี่ยแล้วก็มันจะได้ออกมาลักษณะนี้นะฮะ ครับแล้วก็กดให้แป้งเกล็ดขนมปังติดกับชิ้นไก่หน่อยนะครับ ฮะ มันก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะฮะแล้วก็พักไว้ก่อนรอน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วนะฮะ หย่อนลงไปเวลาหย่อนเนี่ยให้หย่อนเนื้อไก่เนี่ยออกจากตัวนะฮะอย่าหย่อนเข้าหาตัวถ้าหย่อนเข้าหาตัวน้ำมันอาจจะกระเด็นกระเฉาะเข้าหาตัวเราได้
ค่ะ
อันตรายนะครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะอาจารย์
ฮะ ครับเราก็จะหย่อนลงไปลักษณะนี้นะฮะให้ออกจากตัวนะครับ
ค่ะ
ฮะ เราทอดก่อน3ชิ้น นะฮะเราจะทอดจนเหลืองกรอบนะครับ การทอดลักษณะนี้ควรที่จะทอดด้วยน้ำมันให้น้ำมันเยอะให้ท่วมชิ้นไก่นะครับ ฮะ ตอนนี้เราทอดเราได้ที่แล้วนะครับ ฮะ เราก็จะเอาขึ้นแล้ว ได้แล้วสะเด็ดน้ำมันเลย ฮะสังเกตไหมฮะเราใช้อุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วมันจะไม่ค่อยอมน้ำมันเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการหั่นชิ้นไก่นะครับเห็นไหมฮะหั่นพอชิ้นพอคำพอฮะเห็นไหมฮะไก่ เนื้อนุ่มมากเลยครับเนื้อสะโพกนะฮะ เนี่ยฮะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้าวมันไก่ทอดของเรานะคะอาจารย์
ฮะ ทำได้หลายเมนูเลยแล้วแต่เราที่จะไปดัดแปลงนะครับ
วันนี้เราก็ได้เคล็ดลับดีๆนะคะจากอาจารย์พี่ใหญ่หรือว่าอาจารย์ณัฐพลกันไปแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะแต่สำหรับก็ยินดี
ครับ ผมยินดีเลยครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ